อยู่ดีๆวัดแล้วเจอว่าความดันเราหนึ่งร้อยแปดสิบเลยแนะนำว่าจะต้องหาหมอโดยด่วนตัวเลขอย่างเดียวอาจจะอ้างอิงได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับพิสิทธิ์ ประทีปนุรักษ์นักกายภาพบำบัดจาก ReBRAIN วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องค่าของความดันกับการวัดออกซิเจนปลายนิ้วมืออาจจะเป็นเครื่องที่ทุกคนมีติดบ้านกันอยู่แล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่าค่าแบบไหนเนี่ยปลอดภัยค่าแบบไหนเนี่ยมากเกินไปแล้วก็คนไข้หลอดเลือดสมองหรือผู้สูงอายุที่อยู่ที่บ้านก็แนะนำให้วัดสัญญาณชีพเพื่อประเมินสุขภาพตัวเองเบื้องต้นด้วย เครื่องวัดความดันนะครับก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าหลักการเดียวกันหมดเลยเราจะประเมินเรื่องความดันของการไหลเวียนของเลือดตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยจะประเมินสุขภาพของหลอดเลือดพื้นฐานแล้วก็อัตราการเต้นหัวใจจะมีตัวบนกับตัวล่างนะครับซึ่งหมายถึงความดันหัวใจตอนบีบตัวกับความดันหัวใจตอนคลายตัวนะครับตัวเลขข้างล่างสุดตัวเลขที่สามก็คืออัตราการเต้นของหัวใจของทางการแพทย์เราเรียกว่า heart rate ก็คือหัวใจเต้นหนึ่งนาทีเนี่ยคือกี่ครั้งสำหรับคนที่ควรจะใช้เครื่องวัดความดันเนาะจะแนะนำเป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับที่อายุประมาณสักห้าสิบขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดวัดความดันตัวเองเป็นระยะนะครับแล้วก็จดบันทึกเนาะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละเล็กความดันที่สูงขึ้นนะครับอาจจะแปลผลถึงสุขภาพของหลอดเลือดที่ค่อยๆเสื่อมความสามารถลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะแปลผลถึงความแข็งแรงของหัวใจที่ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งจะมีค่ามาตรฐานอยู่ว่าแบบไหนเนี่ยยังปกตินอกจากนี้ครับคนที่ควรจะวัดความดันเป็นระยะเนาะก็คือคนไข้กลุ่มหลอดเลือดสมองหรือว่าคนไข้ที่ป่วยหนักๆมีอาการความดันขึ้นขึ้นลงๆที่ยังไม่ค่อยแน่นอนยังไม่นิ่งเนี่ยควรจะมีเครื่องวัดความดันวัดเป็นระยะวัดเป็นระยะวิธีการวัดสำหรับการวัดความดันนะครับอุปกรณ์เนี่ยจะมีแค่สองชิ้นเองคือตัวเครื่องของการวัดความดันนะกับที่หุ้มแขนเพิ่มแรงดันในนี้เพื่อวัดตัวนี้เขาจะเรียกว่าคัฟสองตัวนี้ประกอบกันก็วัดความดันได้แล้วเครื่องวัดความดันบางรุ่นนะครับจะมีการใช้ถ่านแบบอย่างนี้นะครับเปิดข้างหลังแล้วก็ใส่ถ่านหรือว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะมีตัวเสียบปลั๊กลักษณะนี้นะครับจังหวะเสียบปลั๊กเนี่ยก็ถอดถ่านออกเนาะจะดีกว่าสำหรับตัวนี้ก็ใช้ทั้งสองรูปแบบได้เลยทีนี้วิธีการวัดนะครับอย่างง่ายๆเลยก็คือจะมีจุกหนึ่งด้านนะครับจุกหนึ่งด้านนะที่เอาไว้สำหรับเสียบกับคัฟตัวคัฟเนี่ยจะมีแกนที่เอาไว้สำหรับต่อกับตัวเครื่องตัวคัฟเนี่ยก็จะใส่ที่ต้นแขนของผู้ป่วยคนไข้ใส่ประมาณตรงนี้การใส่เนี่ยเทคนิควิธีการก็คือพอกางคัฟออกมานะครับตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรสีดำซึ่งเขาหมายถึงว่าเออตำแหน่งตรงนี้นะน่าจะเป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับหลอดเลือดมากที่สุดพยายามเอา ตัวสายตัวนี้ครับไว้ทางด้านใน เพราะว่าหลอดเลือดจะวางอยู่ในแนวนี้ พอเราวางเสร็จก็รัดตัวครับให้มันพอดีครับไม่ต้องดึงแน่นเนาะหลังจากนั้นเนี่ยพอเรากดปุ่มสตาร์ทนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะเริ่มสูบลมเข้ามาในตัวครับการทำงานของตัวเครื่องนะครับก็คือจะเพิ่มความดันไปเรื่อยๆจนสูงที่สุดแล้วก็จะค่อยๆปล่อยช้าๆเพื่อ recheck ว่าความดันของการไหลเวียนของร่างกายเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือการทำงานของเครื่องวัดความดันพื้นฐาน จังหวะและวิธีการวัดนะครับอย่างง่ายๆ ก็คือตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยรู้สึกตัวครั้งแรกเครื่องวัดความดันมาใส่แล้วก็วัดจดบันทึกทุกๆเช้าก็จะได้ค่ามาตรฐานที่เราสามารถอ้างอิงกันได้นะครับ สำหรับการวัดค่าคนเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะปกติ ตัวเลขความดันตัวบนเนี่ยปกติแล้วนะครับจะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับอันนี้คือค่าของคนปกติ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะเรียกว่าเริ่มจะมีภาวะความดันสูงเล็กน้อย ถัดมาตัวล่างครับอยู่ในช่วงของไม่เกิน เก้าสิบ นะครับถ้าเกิดเกิน เก้าสิบ ภาวะความดันสูงเล็กน้อยสำหรับความดันต่ำนะครับตัวบนเนี่ยจะน้อยกว่า หนึ่งร้อย นะครับส่วนตัวล่างเนี่ยจะน้อยกว่า หกสิบ ตัวเนี้ยจะบ่งบอกสุขภาพของระบบไหลเวียนของหัวใจพื้นฐานอย่างง่ายนะครับแต่ว่าอาจจะแปลผลโดยเชิงลึกไม่ได้ขนาดนั้นว่าหลอดเลือดดีไหมหรือเป็นยังไงนะครับแค่แปลผลว่าการไหลเวียนตอนนี้ความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่าสำหรับคนไข้บางคนหรือผู้สูงอายุครับตัวเลขตัวนี้จะค่อยๆสูงขึ้นเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ผมอายุสักประมาณหกสิบความดันพื้นฐานที่วัดในขณะตื่นเช้าอาจจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับความยืดหยุ่นของหลอดเลือดน้อยลงความดันจะสูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นปกติของการปรับเปลี่ยนของร่างกายถ้าเกิดความดันสูงขึ้นเล็กน้อยเล็กน้อยที่ไม่ได้แตกต่างเนี่ยไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เมื่อกี้บอกไปคือตัวเลขมาตรฐานที่เขาเป็นเกณฑ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องมาอ้างอิงกับค่ามาตรฐานของคนคนนั้นอย่างเช่นถ้าวัดอย่างผมเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบตัวล่างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบวัดได้อย่างนี้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนี่คือค่ามาตรฐานของผมละถ้าวันใดวันหนึ่งวัดขณะตื่นเช้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบตัวล่างเก้าสิบแปลว่าวันนั้นน่ะต้องมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าผู้ป่วยทางบ้านปกติวัดอยู่ที่บ้านตื่นนอนเช้าวัดได้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวล่างเก้าสิบก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็วัดลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าได้ค่าที่ประมาณนี้ไปเรื่อยๆแปลว่านี่คือความดันมาตรฐานของเราละก็มาหาวิธีการดูแลเบื้องต้นก่อนนะครับอย่างเช่นการควบคุมเรื่องการทานอาหารการออกกำลังกายอย่างง่ายมีวันใดวันหนึ่งอยู่ดีๆความดันไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบและมีอาการผิดปกติอันนี้คือต้องระวังแต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆวัดแล้วเจอว่าความดันเราหนึ่งร้อยแปดสิบเลย อ่าบางทีอาจจะยังไม่น่าตกใจขนาดนั้นนะครับเราต้องอ้างอิงหรือว่าประเมินจากความดันก่อนหน้าอยู่แล้วโดยเฉพาะคนไข้หลอดเลือดสมองที่มีภาวะสมองขาดเลือดนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยคุณหมออาจจะรักษาความดันให้สูงสักเล็กน้อยเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนไปเลี้ยงสมองส่วนที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่าความดันมาตรฐานที่บอกไปตอนแรกอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะของคนไข้แตกต่างกันไปให้รู้พื้นฐานไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อ้างอิงจากค่าตัวเลขพื้นฐานของคนคนนั้นต่อไปถัดไปคือค่าอัตราการเต้นหัวใจอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยปกติจะอยู่ที่หกสิบถึงหนึ่งร้อยถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยถือว่าหัวใจเต้นค่อนข้างเร็วละถ้าอยู่ในภาวะปกตินะถ้าเกิดต่ำกว่าหกสิบก็ถือว่าหัวใจเต้นช้าเกินไปหน่อยนะถ้าเกิดอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเช็คเหมือนกันตอนเช้าตื่นมาวัดก็จะได้ค่านี้มาร่วมกันจดบันทึกทุกวันแล้วก็จะเห็นว่าปกติเราเป็นยังไงถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยขณะตื่นเช้า ผมว่าค่อนข้างจะมีอัตราการเต้นหัวใจที่เยอะเกินไปแล้วอาจจะต้องหาวิธีการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นหน่อยอาจจะต้องปรึกษาพบแพทย์สักหน่อยแล้วหรือถ้าน้อยกว่าหกสิบอัตราการเต้นหัวใจที่น้อยเนี่ยเราจะพบเจอในกลุ่มนักกีฬาที่หัวใจแข็งแรงดีออกกำลังกายเป็นอย่างหนักสม่ำเสมอเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจจะทำงานได้ดีเพราะฉะนั้นการบีบตัวหนึ่งครั้งเนี่ยเลือดไหลเวียนออกไปเยอะอัตราการเต้นหัวใจน้อยกว่าปกติที่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก สำหรับนักกีฬาก็จะถือว่าไม่แปลกและถือว่าสุขภาพร่างกายค่อนข้างแข็งแรงเลยล่ะแต่ถ้ายังคนปกติอย่างพวกเราที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยแต่อยู่ดีๆวัดแล้วอัตราการเต้นหัวใจเรามาอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบห้าก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะน้อยแล้วล่ะครับลองนั่งพักแล้วก็วัดใหม่อีกสักห้านาทีดูเนาะว่ามีความผิดปกติไหมถ้าเจอยังไงก็แนะนำไปพบแพทย์ลองปรึกษาดูว่ามีความผิดปกติอะไรไหมดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยเราจบกันไปแล้วนะสำหรับเครื่องวัดความดันเดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับไปดูกันเลย ต่อไปนะครับคือตัววัดออกซิเจนในเลือดนะครับตัวนี้เป็นตัวประมาณการเนาะมันอาจจะไม่ได้เที่ยงตรงเท่าไหร่นักหรอกแต่ว่าพอจะประมาณการได้วัดจากปลายนิ้วนะครับสามารถหนีบปลายนิ้วได้ส่วนใหญ่เราก็จะหนีบปลายนิ้วชี้กันนะครับจะมีด้านหนึ่งเนี่ยเปิดได้ลักษณะประมาณนี้นะครับที่เราเอานิ้วใส่เข้าไปคว่ำมือลงจะมีปุ่มหนึ่งปุ่มครับที่กดแล้วเนี่ยจะมีสัญญาณไฟบอกแล้วก็จะมีบอกค่าสองอย่างเหมือนกันค่าที่หนึ่งครับที่เป็นสัญลักษณ์ เอช พี โอ สอง นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่คือค่าปริมาณออกซิเจนในเลือด ส่วนอีกค่าหนึ่งนะครับเป็นค่า พี อาร์ นะครับแล้วก็มี บี พี เอ็ม นะครับตัวนี้คืออัตราการเต้นของหัวใจนะครับที่ประมาณการมาจริงๆหลักการของตัวนี้ทำงานง่ายมากเลยครับก็คือข้างในเนี่ยจะมีแสงไฟเลเซอร์เนาะเขาก็จะ recheck ว่าเอ้ยมีการผ่านของเม็ดเลือดแดงหรือการไหลเวียนเนี่ยเยอะหรือน้อยเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นตัวประมาณการคร่าวๆว่าเออมากหรือน้อยกับออกซิเจนจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับเครื่องนี้อาจจะไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตอนวัดต้องอยู่นิ่งๆเลยแล้วก็อย่าเพิ่งพูดก็จะได้ตัวเลขมาเป็นค่าหนึ่งครับแล้วก็จะมีหน่วยเป็นจำนวนครั้งต่อนาทีนะครับซึ่งภาษาอังกฤษในนี้เขาเขียนว่า บี พี เอ็ม นี่คือหน่วยเวลาแปลผลค่านะครับตัวออกซิเจนในเลือดเนี่ยพื้นฐานเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นี่คือช่วงของคนปกติควรจะอยู่ในช่วงนี้สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาได้แก่อาจจะสูบบุหรี่เยอะหน่อยหรือเป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือว่าเป็นโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับตัวออกซิเจนเนี่ยอาจจะ drop ลงมาอยู่ที่ เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบสี่ อาจจะมีอาการเหนื่อยๆเล็กน้อยนะครับเริ่มจะผิดปกติแล้วแนะนำว่าไปหาคุณหมอสักหน่อยถ้าเกิดต่ำกว่านั้นนะครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เนี่ยหรือ เก้าสิบ หรือต่ำกว่านี้ถือว่าค่อนข้างรุนแรงแล้วแนะนำว่าจะต้องหาหมอโดยด่วนถ้าเกิดว่าคนไข้ที่มีภาวะแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีสายออกซิเจนเนาะที่ต่อกับจมูกบ้างหรือครอบบ้างที่จะต้องเพิ่มออกซิเจนเพื่อให้อัตราการไหลเวียนของเลือดแล้วก็การแลกเปลี่ยนออกซิเจนมากขึ้นออกซิเจนเข้าไปในร่างกายที่เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นค่านี้สำคัญสำหรับคนไข้หลอดเลือดสมองเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างในคนที่ ก่อนหน้าที่จะเป็น stroke เนี่ยมีการสูบบุหรี่เยอะหรือมีปัญหาภาวะแทรกซ้อนเรื่องปอดอยู่แล้วการแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็จะน้อยลงก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะมีความจำเป็นนะครับหรือว่าป่วยหนักๆขึ้นหน่อยเนี่ยความสามารถของร่างกายกระทบถึงแรงของกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจไม่ว่าจะทรวงอกหรือกระบังลมก็ตามนะครับตัวนี้ก็จะสามารถช่วยบอกได้ว่าตอนนี้คนไข้เหนื่อยเยอะหรือเหนื่อยน้อยควรจะหยุดพักไหมหรือพอแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นค่าประมาณการพร้อมกับอาการทางกายที่จะบอกว่าเหนื่อยจริงหรือเปล่านะครับซึ่งปกติเราจะสังเกตอยู่ง่ายๆอยู่อยู่สี่อย่างนะครับก็คืออันที่หนึ่งหายใจเริ่มเร็วขึ้นกว่าปกตินะครับหายใจเร็วก็คือ สอง เริ่มหายใจที่จะยกอกหรือใช้กล้ามเนื้ออื่นๆช่วยแล้วอย่างเช่นลักษณะแบบนี้ครับ สาม สังเกตจากการทำกิจกรรมพื้นฐานเนี่ยเราเริ่มไม่ไหวแล้วบอกว่าเหนื่อยอย่างเช่นปกติเราเดินจากตรงนี้ไปหน้าห้องน้ำไม่เหนื่อยเลยนะแต่วันนี้เดินปกติแล้วเหนื่อยนะครับเจอการหายใจเร็วอันที่สี่ครับอันสุดท้ายคือดูประกอบกับตัวเลขที่วัดจากเครื่องออกซิมิเตอร์ตัวนี้แหละเราก็จะประกอบกันทั้งอาการที่เราเห็นแล้วก็ตัวเลขนะครับตัวเลขอย่างเดียวอาจจะอ้างอิงได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บางทีคนไข้บางคนก็ไม่ได้เหนื่อยแต่เมื่อยขาก็จะใช้คำว่าเหนื่อยแทนเราอาจจะแปลผลผิดยังไงก็สังเกตทั้งสองอย่างไปด้วยกัน จบไปแล้วนะครับสำหรับการวัดแล้วก็การดูค่าทั้งออกซิเจนเนาะทั้งความดันนะครับก็อยากจะให้ฝากไปใช้กันนะครับไม่ว่าจะคนป่วยหรือไม่ป่วยนะครับหรือพี่ๆที่เริ่มอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยหาตัวเครื่องวัดความดันสักเครื่องหนึ่งที่ลองวัดแล้วเช็คสุขภาพตัวเองเป็นระยะก็ได้ใครไม่แน่ใจตัวเลขว่าเอ้ยปลอดภัยแข็งแรงไหมหรือว่าน่าเป็นห่วงอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เนาะแล้วสอบถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำหรือว่ามีน้องๆเนี่ยเขาอาจจะเข้าไปแนะนำว่าเออต้องเป็นยังไงเพิ่มเติมมากขึ้นหรือถ้าใครจะหาเครื่องตัวนี้เนี่ยเราไม่มีขายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำได้ว่าซื้อที่ไหนยังไงนะครับลองติดต่อกันมาดูแล้วก็ฝากไปวัดความดันตัวเองกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้า ถ้าใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้ใช่ คลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้คนอื่นๆด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคำถาม มีข้อสงสัยหรือว่าอยากทักมาคุยมาให้กำลังใจ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ